โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator กันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการสรุปอัปเดตเวอร์ชัน 8.2 นั่นเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปตีตัวลับในโลกของมหาเวทผนึกมารด้วยนั่นเองนะว่ามันอยู่ตรงไหนของ map นั่นเองเนาะทุกคนอ่ะโอเค แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำการอธิบายเองก็คลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะผมใช่ไหมอ้วน
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วนะคะก็เราเนี่ยจะมาทำการเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์แฟนกันนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสรุปอัปเดตเวอร์ชัน 8.2 กันนั่นเองเนาะแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้เจ้าอัปเดตเวอร์ชัน 8.2 เนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามานะคุณผู้ชม เพิ่งทำการ shutdown เซิร์ฟเวอร์สดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะอ่ะโอเคนะสำหรับอัปเดตเวอร์ชัน 8.2 นะคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตรงทางด้านขวานั่นเองสำหรับเวอร์ชัน patch 8.2 เนี่ย Can now see Pretty While Opening เนาะเหมือนอันนี้เนี่ยเหมือนจะเห็นในส่วนของแถบการันตีเวลาเปิดแล้วนั่นเองReplace Secret in Merchants with Shiny Boost เนาะเหมือนจะแทนที่ไอ้เจ้าตัว Secret ทุกคน ไอ้เจ้าตัว Secret หรือตัวลับเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ Merchant นั่นเองเนาะ 49,999 Robux ถ้าใครทันนั่นเองเนาะแต่ว่าเหมือนคราวนี้จะเอาออกไปแล้วก็แทนที่ด้วย Shiny Boost นั่นเองนะคุณผู้ชม Change Spinner Time to 12 hours นั่นเองสำหรับในส่วนของระบบ Spinner เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าไอ้เจ้าระบบหมุนกงล้อเนี่ยคือมันจะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วก็จะรีเซ็ตทีนึง แต่ว่ามันเพิ่มเวลามาอีกนะคุณผู้ชมเป็น 12 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถือว่านานขึ้นนั่นเองนะครึ่งวันเลย ต่อมา Automatic Ticket Refunds if server shuts down during raid อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ คือในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าใครเนี่ยกำลังลงในส่วนของ raid นั่นเอง แล้วก็มีการ shutdown เซิร์ฟเวอร์นะคุณผู้ชม มันก็จะทำการคืน ticket มาให้นั่นเอง ก็คือตอนที่อัปเดตเนี่ยคุณผู้ชมคือไอ้เจ้า คือ raid ของหมาเวทผนึกมารเนี่ยมาพอดีนะคุณผู้ชม แล้วก็คือ shutdown เซิร์ฟเวอร์พอดีก็ใครหลายๆคนก็น่าจะทำการลง raid ไป แล้วก็น่าจะโดน shutdown กันทุกคนเลยเนาะแต่ก็ทำการคืนตั๋วให้นั่นเองนะคุณผู้ชมคืนตั๋วให้อัตโนมัติเลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็คือเมื่อกี้คือแฟนเข้าไปแต่ว่าเราคือเน็ตกากนะคุณผู้ชมก็เลยเข้าไม่ได้นะคะขนาดเดินยังเดินไม่ได้เลยในเกมนะคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยในส่วนของระบบ Bug Fix เนี่ยก็มีอยู่เช่นกันมีอยู่ 3 หัวข้อนั่นเองเนาะสำหรับอันแรกเลยเนี่ยก็คือ Opening Chance Fix เนาะในส่วนของระบบการันตีระบบ การเปิดเนี่ยเหมือนจะทำการเปลี่ยนด้วยนั่นเองนะ เกิดการแก้ไขนะคุณผู้ชม ระบบเปิดดาวนะ ต่อไปก็คือ Search bar works on mobile นั่นเอง ในส่วนของแถบค้นหาเนี่ยสามารถทำงานได้บนมือถือนะคุณผู้ชมจากตอนแรก patch ที่แล้วเนี่ยไม่สามารถหาบนมือถือกับบน Xbox ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถค้นหาในมือถือได้แล้วเนาะ บนมือถือสามารถใช้งานได้แล้วนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็น fix bug in Nagito abilities เนาะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนจะแก้ไขในส่วนของความสามารถข้อบกพร่องของไอ้เจ้านากิโตะนั่นเองนะคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่รู้จักนะว่าเป็นตัวอะไรสามารถบอกได้นะว่ามันคือตัวอะไรในเกมนั่นเองนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลสรุปอัปเดต 8.2 คร่าวๆนะ ถ้าข้อมูลในผิดพลาดก็สามารถโต้แย้งได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปตีในส่วนของตัวลับของโลกมหาเวทผนึกมารนะว่า มันอยู่ตรงไหนของ map เลยนะ ต้องบอกไปก่อนนะตรงนี้คือเราก็ไม่รู้เนาะ จนแฟนเนี่ยมาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณแฟนสุดที่รักด้วยนั่นเองเนาะไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าไอ้เจ้าตัวลับของโลกมหาเวทผนึกมารเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเนาะคุณผู้ชม โอเคทุกคนในส่วนของตรงโลกมหาเวทผนึกมารเนี่ยทุกคนก็สามารถมองได้ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมอ่ะอาจจะเป็นที่สุ่มดาวเนาะอ่ะแฟนกำลังอันนี้อยู่นะอาจจะเป็นที่สุ่มดาว ทุกคนจะเห็นหินก้อนนั้นนะ แล้วก็จะมีทางฝั่งนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตึกสไตล์ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคเราก็ทำการขึ้นหินก้อนนี้ไป ขึ้นไปเลยนะคุณผู้ชม นี่ทางนี้ อ่ะ คึบโอเค เรียบร้อยฮะ คือตอนแรกเนี่ยทุกคนก็จะไม่เห็นหรอกว่าไอ้เจ้าตัวลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของตรงนี้นะ ตรงโซนนี้ใช่ปะให้ทุกคนเนี่ยทำการเข้ามาตรงข้างหลังต้นไม้ต้นนี้เนาะ อ่ะแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันน่ะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่า มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มันมาพอดีนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เมื่อกี้ก็แอบตกใจนิดนึงว่ามันหายไปไหนเปลี่ยนที่แล้วเหรอ เปล่านะคุณผู้ชมมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าเน็ตมันกากนั่นเองจากตรงนี้เนี่ยก็คือยูตะจากมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้โห หน้าตาก็แอบ เหมือนโจโจ้อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม หน้าตามันเคร่งขรึมมากเลยนะคะอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวยูตะเนี่ยในเรื่องมหาเวทผนึกมารเนาะ ชื่อในเกมคือยูกะ <laughs> เรื่องของมันจะอยู่ที่ 30 billion เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าเราเนี่ยทำการโจมตีไอ้เจ้าตัวยูตะตัวนี้ไปเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ badges ลับมานั่นเองนะคุณผู้ชม สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเก็บ badges ลับนี้ก็สามารถมาตีเจ้าตัวยูตะได้ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะอ่ะโอเคทุกคน อันนี้ก็สามารถมาตีได้เลยนะ ก็จะยังไม่ตีให้นะคุณผู้ชมเพราะว่าตีไปแล้วนั่นเองก็สามารถมาตีได้เลย โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้นะแฟนกับเราก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกๆคนไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม